สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวง เป็นการดูดวงครึ่งปีหลังนะ ให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ก็เราจะมาประเมินโดยภาพรวมกันเลยนะคะว่าครึ่งปีหลังนั้นจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร แต่ละลัคนาราศีจะดีขึ้น หรือว่าจะเด่นในเรื่องใด หรือว่าจะมีข้อที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องใดนะคะ เราจะดูกันให้ครบทั้ง 12 ลัคนาราศีเหมือนเช่นเคยค่ะ คิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ อยากจะบอกอย่างนี้เลยนะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ ในเรือนกระดุมพระนั้นเนี่ยจะบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างจะเป็นคนที่เครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีศัตรูมีคู่แข่งอะไรอย่างนี้นะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะเจอปัญหาเหล่านี้จุกจิกมากมาย มีอุปสรรคต่างๆนานา หัวหน้าไม่ไว้ใจนะคะ หรือว่ามีคนคอยจ้องจับผิดอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย จะขยับไปทางไหนก็ต้องมีคนมาคอยดูว่า เอ๊ะ เราทำอะไรการงานคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่ในช่วงครึ่งปีหลัง happy ขึ้นกว่าเดิม ต้องบอกเลยว่า happy ขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน เพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดาวพระราหูได้ย้ายออกแล้วนะคะ ในช่วงกรกฎาขออภัยค่ะ ในช่วงปลายปลายกันยาเนี่ยดาวพระราหูจะมีการย้ายออก ก็จะส่งผลดีต่อในเรื่องของการงานจากที่เคยอึดอัดใจ จากที่เคยลำบากใจหรือมีปัญหาเกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ ก็จะโล่งใจมากขึ้น งานจะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น เพื่อนร่วมงานก็จะมาสนับสนุนนะคะ มาให้การสนับสนุนมาคอยให้การช่วยเหลือ มีโชคมีลาภเรื่องการทำงาน เรียกได้ว่าก้าวหน้าขึ้นนั่นแหละค่ะ ก้าวหน้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงครึ่งปีหลัง โดยเฉพาะใครนะคะที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็ทำธุรกิจการค้าเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะค้าขายดี หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนเพิ่มหรือต่อยอด ใครที่ร่วมหุ้นกันอยู่นะคะ ก็จะโอเค ผลประโยชน์ผลตอบแทนเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าไม่น่าห่วงนะในเรื่องการงาน เพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็เล็งมายังเรือนการงานของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะคะ ก็งานเนี่ยเมื่อมันเข้าที่เข้าทางแล้ว แล้วงานเนี่ยมันเป็นสิ่งหลักๆเลยที่ชาวลัคนาราศีกันย์ ที่แบบกังวลอยู่หรือเครียดอยู่นะคะพอมันเริ่มคลี่คลายพอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นเนี่ยเชื่อไหมคะว่ามันแปลกอย่างหนึ่งนะสิ่งอื่นๆมันก็จะเข้าที่เข้าทางตามมาด้วยค่ะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในช่วงนี้นะจะเป็นแบบนี้อย่างที่สมัยได้บอกไปพองานมันดีเรื่องอื่นๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะดีอ่ะคุณก็ปล่อยวางได้คุณก็ทำใจยอมรับมันได้แล้วคุณก็จะบอกกับตัวเองประมาณว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นโอเคเดี๋ยวเวลาก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เรื่องอื่นนั้นเป็นเรื่องเบาไปเลยสำหรับคุณถ้าเกิดว่าคุณดีในเรื่องของการงานแล้วนะถ้าเกิดว่าการงานมันอยู่ตัวมันโอเคแล้วนะคุณจะรู้สึกว่าเรื่องอื่นมันเล็กน้อยเรื่องอื่นมันจะเบาลงนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานมากนะเพราะฉะนั้นเรื่องใดที่จะมากระทบ เรื่องอื่นที่จะมากระทบที่มันไม่เกี่ยวกับงานเนี่ยก็คือจะเบาลงไปนั่นเองนะคะดีนะคนที่คิดแบบนี้ดีเลยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเรามุ่งไปที่เรื่องใดเป้าหมายเราคือเรื่องใดนั่นเองนะคะต่อจากเรื่องงานเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่อเลยค่ะในช่วงครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์มากที่คุณจะต้องใช้เงินแก้ปัญหาเลยนะชาวลัคนาราศีกันย์และมีเกณฑ์มากที่คุณจะต้องมายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือรวมทั้ง การยื่นมือเนี่ยไม่ใช่เป็นการที่ให้ยืมเงินอย่างเดียวนะอาจจะเป็นต้องไปช่วยติดต่อช่วยเป็นธุระไปเป็นเพื่อนหรือว่าไปช่วยร่วมกันพูดคุยปรึกษาเจรจาอะไรเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะเป็นญาติพี่น้องทางคุณหรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องทางแฟนหรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือจะเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ยคือคนเหล่านั้นเขาอาจจะมีปัญหาแล้วคุณต้องไปช่วยร่วมกันแก้ปัญหาไปวิเคราะห์ไปช่วยหาทางออกอาจจะเป็นการยื่นไปทางความคิดหรืออาจจะเป็นการยื่นมือไปช่วยทางการเงินก็แล้วแต่นะคะตรงนี้คือมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องได้ช่วยญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนั่นเองนะคะแต่การใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ยสมัยไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรื่องนี้หรือเปล่านะแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินแก้ปัญหาไปจุกจิกหลายอย่างมากมายค่ะพอรวมยอดไปแล้วมันก็เป็นยอดเยอะขึ้นมาได้นะคะตรงนี้อยากจะให้ระมัดระวังไว้เลยถ้าเรารู้ว่าเราอาจจะต้องแก้ปัญหาหลายๆอย่างหรือเราอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินเราต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีไม่อย่างนั้นช็อตได้เลยนะเพราะว่าอะไรขอย้อนกลับไปที่เรื่องของการงานสักนิดนึงค่ะอย่างที่บอกไปว่างานมีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นมีโอกาสต่อยอดหรือลงทุนเพิ่มชาวลัคนาราศีกันบางคนก็ต้องการจะยื่นกู้กับทางธนาคารสมัยถึงบอกว่าให้วางแผนการเงินให้ดีวางแผนการเดิน statement ให้ดีนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องมาขอสินเชื่อหรือว่าจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครนั่นเองนะคะแต่ว่าการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยคุณก็ควรที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่าเอามาใช้ส่วนตัวฟุ่มเฟือยนะมันจะ ไม่ดีนะคะแล้วมันจะส่งผลเสียต่อดวงชะตาด้วยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานมันไปเฮงแล้วนะคะถ้าคุณเอาไปต่อยอดในเรื่องของการงานมันจะยิ่งส่งเสริมกันดีตรงนี้นะคะ อ่ะจบที่เรื่องการงานแล้วก็จบที่เรื่องการเงินแล้วนะคะเรามาต่อกันที่เรื่องความรักกันต่อเลยนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคนมีคู่ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่มีคู่นะคะหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นคือครึ่งปีแรกเนี่ยความรักของชาวลัคนาราศีกันน่ะไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยดีต้องพูดตรงๆเลยนะว่าความรักมันไม่ชัดเจนบางคนก็ไม่รู้สถานะตัวเองที่ชัดเจนว่าฉันเป็นอะไรกับเธอเธอเป็นอะไรกับฉันประมาณนี้นะคะหรือบางคนก็จะเป็นแบบทะเลาะกันตลอดมีปัญหากันตลอดพูดอะไรก็ผิดพูดอะไรก็ไม่เข้าหูนะคะแต่ในช่วงครึ่งปีหลังแฮปปี้ขึ้นกว่าเดิมคนมีคู่เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะบางคนที่ยังไม่แต่งงานกันมีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบปะเจอญาติผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายมีการพูดคุยกันเองเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตวางแผนแต่งงานวางแผนเกี่ยวกับเรื่องงานวางแผนชีวิตครอบครัวประมาณนี้นะคะก็คือความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นแล้วมันก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะสำหรับใครที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสถานะเรียกได้ว่าตกลงฉันเป็นอะไรกับเธอเหมือนที่สมัยได้บอกไปเมื่อกี้นะคะสถานะก็จะชัดเจนมากขึ้นคำว่าชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าเขาจะเลือกเราหรือเขาไม่เลือกเรานะคุณจะมีความแฮปปี้เพราะว่าการที่อยู่ในวังวนความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้เนี่ยมันอึดอัดใจค่ะแล้วมันทำให้คุณไม่ได้เริ่มทำอะไรให้กับชีวิตเลยไม่ได้ทำงานให้ตรงตามเป้าหมายไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำมัวแต่มาปวดหัวกับเรื่องของความรักพอมาครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าเขาเลือกคุณก็โอเคเดินต่อไปด้วยกันแล้วไปเริ่มต้นทำอะไรด้วยกันก็ว่ากันไปนะคะวางแผนอะไรก็ว่ากันไปถ้าเขาไม่เลือกคุณคุณก็เหมือนกับประมาณว่าโอเคฉันจะได้ไปทางของฉันมันจะได้จบสักทีอ่ะมันเหมือนกับ มันผูกกันอยู่มันบ่วงเนี่ยมันผูกกันอยู่ประมาณนี้นะชาวลัคนาราศีกันย์ไม่ว่าเขาจะเลือกคุณหรือเขาไม่เลือกคุณเนี่ยชาวกันเนี่ยไปได้นะ move on ได้สมัยเชื่ออย่างนั้นเลยนะคะอ่ะต่อมาไม่พูดถึงไม่ได้นะคะนั่นก็คือดาวใหญ่ๆอย่างดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้มีการโคจรถอยหลังหรือพักองศานั่นเองนะคะได้โคจรย้ายมาอยู่ที่เรือนพันธุดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่คู่กับดาวพระเสาร์ด้วยตรงนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบ้านรถที่ดินรวมถึงมรดกรวมถึงของที่มันได้มาจากความรักใคร่นะคะคู่ไหนดีมีแฟนใจดีสปอร์ตรวยอย่างเงี้ยเขาอาจจะซื้อแหวนให้คุณเขาอาจจะซื้อกระเป๋าให้คุณก็ได้ นะคะ มันเป็นไปได้นะ ตรงนี้คือมันมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สิน มันมีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินคอนโดอะไรอย่างนี้ที่สมัยได้บอกไปเนาะรวมถึงมรดกต่างๆนานา มันจะเข้าที่เข้าทาง มันจะมีการแบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดกกับทางบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้และอยู่คู่กับดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสเวลาอยู่ด้วยกันมันย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วมาเปลี่ยนแปลงในเรือนพันธุ มันก็จะมองเป็น2ด้านนะ มันจะมองเป็น2ด้านนะ ตรงที่ว่าโอเค ทรัพย์สินคุณจะมีความมั่นคง ด้านที่2มันก็โอเค อยากจะซื้อรถ อยากจะซื้อบ้าน อยากจะมองหาที่ดินเพิ่ม มันมีเกณฑ์เป็นอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันนะคะ ก็ลองดูนะ ถูกใจบ้านหลังไหน ถูกใจรถคันไหน ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสภาพคล่องของตัวเองไปได้เนี่ย ก็ไม่เสียหายอะไร พยายามเลือกราคาที่มันเหมาะสมกับตัวเอง อย่าให้เกินตัว ไม่งั้นจะเป็นหนี้บานยาวใหญ่เลยนะคะ ก็คร่าวๆเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ